นะจากเหตุการณ์ในอนดีตนะครับที่อาจารย์สมเกตอมิมนได้มีการประสายไว้นะจนถึงปัจจุบันซึ่งคุณหญิงชุดารัฐก็ไปอยู่อีกพักแล้วเ็ตั้งพักงเขาเองนะครับส่วนทักษิณยังคงอยู่เดิมอะยังคงอยู่ฝ่ายซ้ายให้การสนับสนุนเพื่อไทยนะอุ้งอิงลูกทักษิณก็มาลงสมัครนะรเป็นปหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยแล้วก็มาเป็นคดัดเดตนายกรัฐมนตรีนะรหวังจะได้เป็นนายกรมตรีในขณะที่ท้องแก่ สิ่งเหล่านี้ก็คงสะท้อนให้เห็นถึงบริบททางการเมืองว่าทักษิณเกี่ยวข้องกับสื่อและใช้สื่อเป็นเครื่องมือตั้งแต่อดีตตราบจนถึงปัจจุบัน สวัสดีครับมาพบก,กับผมเทืศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็เป็นเรื่องเก่านะเอามาเล่าสู่กันฟังนะฮะเป็นคลิปวิดีโอที่ถูกเผยแพร่ออกมาของอาจารย์สมเกียรติอ่อนวิมลน,นะฮะเรื่องของไอทีวีในอดีตไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะว่าทักษิณเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างไรแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กร,บระวบวนการสังเคราะห์กัน แต่รถยนต์หนึ่งคันสองล้านกว่าบาทเป็นรถยนต์ประจําตาแหน่งแต่ได้รับคําสั่งว่าผมจะต้องทําข่าวไอทีวีคุ้มข่าวไอทีวีช่วยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ผมจะต้องทาข่าวเพื่อช่วยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุรธาพันธ์ให้ได้รับเลือกตั้งเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครให้ชนะคุณสมัครสนทรเวทให้ได้ผมในฐานะผู้บริหารไอทีวีจะต้องกัน ไม่ให้ข่าวคุณสมัครสุนทรเวชออกในไอทีวีมากกว่าข่าวคุณหญิงสุดารัตน์ซึ่งสังกัดพรรคไทยรักไทยในวันใดที่ผมทําข่าวคุณสมัครมากกว่าคุณหญิงสุดารัตน์ผมก็จะถูกเรียกไปเตือนให้ตรวจสอบเทปแล้วก็บ่นว่าทําไมผมจึงทาอย่างนั้นแล้วผมก็ถูกขอว่าผมต้องช่วยพรรคไทยรักไทยต้องช่วยคุณทักษิณ ซึ่งกำลังตตยเต้าเข้าสู่การเป็นนายกรัฐมนตรีไอทวีจะต้องทําข่าวช่วยให้คุณทักษณิณเข้าครองอํานาจทางการเมืองให้ได้อันนี้คือคําสั่งจากคณะกรรมการบริหารชินขอบและไอทีวีบอกกับผมต้องการให้นายเราไม่ใช่นายผมนะครับนายเขานะครับเป็นนายกรัฐมนตรีให้ได้เขาบอกว่าผมไม่ต้องห่วง เรื่องนี้นะเป็นเรื่องที่อาจารย์สมเกียรติอ่อนวิมลน,นะซึ่งเป็นนักข่าวนะเป็นผู้บริหารสถานีโทรทัศน์ข่าวในอดีตเนี่ยได้นำมาปราศัยบนเวทีกปปสนะซึ่งข้อได้จริงนะผมไม่ยืนยันข้อได้จริงแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเป็นการนำมาปราศัยนะครับอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ไม่นานเนี่ยนะฮนะหลังจากที่มีการปราศัยเสร็จก็อ่มีการพูดย้อนหลังตอนนั้นก็ยุบไอทีวีไปเรียบร้อยแลย สถานีโทรทัศน์ไอทวีก็โดนยึดโดยคสชนะครับเนื่องจากติดหนี้ธนาคารไม่มีเงินชําระหนี้นะจึงมีการยึดสถานีโทรทัศน์ไอทีวีนะซึ่งเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับทักษิณชินวัตรและแน่นอนผูกพันจากอดีตจ,จนถึงปัจจุบันในเชิงงานสังเคราะห์ถ้าเห็นเหตุการณ์นี้นมาดูเราก็คงเห็นว่าเขาก็เปลี่ยนกลยุทธ์ จากเดิมก็ตั้งสถานีโทรทัศน์ไอทีขึ้นมานะครบอบงำสื่อปัจจุบัน ITV ีวีกลายเป็นไทย TBS ีเอนะครับทำไมตอนยึดตรงน,นั้นเป็นยังไงนะผมขอแค่เล่าย้อนหลังตั้งแต่ปี2550โดยประมาณนะตอนนั้นผมก็นั่งอยู่แล้วก็ปรากฏว่าก็ได้มีการพูดถึงสถานีโทรทัศน์ไอทีวีที่เอียงสายกระเทเลนะครับแล้วก็เป็นหนี้มหาศาลและไม่สามารถใช้คืนได้ นะครับก็มีการใช้อำนาจของพลเอกสนธิบุญยรักรินนะครับในการยึดสถานีโทรทัศน์ไอทีีเป็นของรัฐนะฮะและก็มีการออกประกาศเป็นคำสั่งนะครับของคอสชในตอนนั้นเนี่ยและต่อมาก็ออกมาเป็นกฎหมายในภายหลังเนี่ยนะครับให้นำเงินจากเหล้าบุหรี่นะมาเป็นทุน ตอน,น,นแรกก็ยังไม่ได้หรอกมันใช้เวลาอยู่พัก,กใหญ่ใหญ่ตอนนั้นผมก็ไปดูที่ ITV เหมือนกันตอนนั้นตั้งอยู่บนตึกชินขอบนะฮะก็พอในช่วงเวลานั้นเนี่ยนะ,ะคือหากันมากว่าจะยึดยังไงยึดด้วยวิธีไหนจะเอาทหารไปยึดสุดท้ายก็ใช้วิธีคัดเอามาถ่ายทอดตอนแรกก็บอกว่าจะไปที่สวิตไปช่อง11นะะหรือจะทำยังไงก็สุดท้ายก็เปิดสารคดี n นชันแนลเนชันแนลจีโอกราฟิกนะตอนนั้นก็มาเปิดเป็นสักดีเกี่ยวกับสัตว์ต่างๆคนก็ชอบดูก็หือหาเป็นเรื่องใหม่ฮะตอนนั้นที่เกิดขึ้นนะครับสาเหตุหลักๆเนี่ยก็เพราะว่ามีการใช้สื่อเป็นเครื่องมือนะครับของนักการเมืองของพรรคการเมืองอะไรจะเป็นบุคคลไหนก็นแล้วแต่แต่มันเกิดมีการใช้สื่อซึ่งปัจจุบันเนี่ยในตํานวนเนี่ยก็มีการระบุว่าห้ามบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้อง นะไม่ว่าจะเป็นการถือครองหุ้นะในบริษัทถ้าเป็นถือครองหุ้นสื่อตอนนี้ก็โดนกันเป็นแถวนะก็จะถูกนะเป็นบุคคลขาดคุณสมบัติไม่สามารถดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้จากเหตุการณ์ครั้งนั้นไอทีวีก็เป็นต้นเหตุมาจนถึงปัจจุบันกลายเป็นเจ้าของสื่อเ,เป็นสื่อเป็นได้แต่เป็นเจ้าของสื่อไม่ไดนะ้ไม่สามารถที่จะ มาเป็นนักการเมืองได้เพราะกลัวว่าจะใช้สื่อเป็นเครื่องมือนะครับเพื่อนําเข้าสู่อํานาจเหมือนไอทีวีนะครับแต่เคสเนี้ยมันได้บทเรียนน่าสนใจคือทักษิณใช้หลักกลยุทธ์นิวมีเดียสมัยก่อนใช้สื่อปัจจุบันใช้นิวมีเดียฮะทำสถานีโทรทัศน์ขึ้นมาตอนนี้ก็ของโอ๊กดูแรก็เป็น Voice TV และก็เครือข่ายของเขาตอนแรกก็ทำเป็น DTV ีีดิจิตอล สู้ไม่ไหวต่อมาก็ใช้นิวมีเดียเป็นเครื่องมือนะครับในการเผยแพร่สิ่ง,งเหลีอกำลังสะท้อนใ้เห็นนะจากเหตุการณ์ในอดีตนะครับที่อาจารย์สมเกตอมิมนได้มีการประสายไว้นะจนถึงปัจจุบันซึ่งคุณหญิงสุดารัตน์ก็ไปอยู่อีกพักแล้วเขาตั้งพักงเขาเองนะครับส่วนทักษิณยังคงอยู่เดิมอะยังคงอยู่ฝ่ายซ้ายให้การสนับสนุนเพื่อไทยนะอุ้งอิงลูกทักษิณก็มาลงสมัครนะรเป็นปหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย แล้วก็มาเป็นค a ด d เดตนายกรัฐมนตรีนะฮะหวังจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีในขณะที่ท้องแก่นะครับสิ่งนี้ก็คงสะท้อนให้เห็นถึงบริบททางการเมืองว่าทักษิณเกี่ยวข้องกับสื่อและใช้สื่อเป็นเครื่องมือตั้งแต่อดีตตราบจนถึงปัจจุบันขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ,ขอ,ตอขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์จีมกิจวัฒนาสวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญ อวงราชาวไทยพักเีราฉันฟ้าคอยหมู่ใหญ่แผ่นดินถิ่นทานฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำ ฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กินฟ้าเดินติดดินรักวมวลหมู่ชนฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชาฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คนฟ้าผ่าวา,านจนผ่านพ้นโผยไัยฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล่นแผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ไม่สัญญาพ่อผู้มีพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชาไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชาฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ฟ้าปันฟ้าไพ่ไม่เคยไว,ว้ว้ฟ้าทรงผูกพันไพฟไ่ฟ้าชาวไทยฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น ให้สัญญาพ่อผู้มีพลนไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชนฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ฟ้าฟันฟ้าไพ่ไม่เคยไว้วัน,ววนฟ้าทรงผูพันไพยฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจเธอไทยร่มเย็น